Macquarie DW28 ผู้ออก DW ชั้นนำในเอเชีย และประเทศไทย ผู้นำอันดับหนึ่งบน Set 50 DW ด้วยตารางราคา Set 50 DW ที่บอกจุดเปลี่ยนให้คุณเทรดได้แม่นยำมากขึ้น พร้อมเว็บไซต์แหล่งรวมเครื่องมือวิเคราะห์ และข้อมูลต่างๆของ DW ทุกตัวในตลาด ข้อมูล Macquarie DW28 เพิ่มเติม www.mqwarrants.co.th หรือ 02 694 7777
เพิ่มโอกาสในการทำกำไรบนราคายางด้วย TFEX RSS 3 Futures สัญญาซื้อขายล่วงหน้ายางแผ่นรมควันชั้น 3 กับการก้าวสู่ระบบเทรดใหม่ที่ TFEX เทรดได้ตั้งแต่ 9:15 นถึง 16:55 นแบบต่อเนื่องไม่หยุดพัก รองรับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตได้ทุกระบบปฏิบัติการ พิเศษด้วยค่าธรรมเนียมการซื้อขายที่ถูกลง TFEX RSS 3 Futures ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.tfex.co.th
Nation TV ร่วมกับ ภูมิใจเสนอ Super Trader Thailand ซีซั่น2 รอบ semi-final ถ่ายทอดสดเต็มรูปแบบจาก Nation Studio The Coast บางนา ใครคือสุดยอดนักลงทุนตัวจริง เราไปติดตามบรรยากาศการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Super Trader Thailand Season 2 นะคะ
สวัสดีครับ Super Trader Thailand ซีซั่น 2 และอยู่กับผมก้องชัยธวัฒน์เจริญพุทธิพรครับและ
ค่ะ หมวยธนวรรณปันทโชติค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็เป็นวันแข่งขันอีกวันหนึ่งที่ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยเข้มข้นตั้งแต่ตอนเช้านี่เลยจริงๆเนี่ยต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคุณก้อง
ครับผม ใช่แล้วครับคุณหมวยต้องบอกว่าโอ้โหเมื่อวานนี้ดูเดือดกันมากนะครับผมทั้งบรรยากาศความกดดันและหลายๆอย่างเลยทั้งตลาดด้วยนะครับคุณหมวยที่ผันผวนมากๆเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่านักลงทุนของเรานะครับก็พยายามรักษา
ค่ะ ค่ะ
performance ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อที่จะเข้ารอบสุดท้ายให้ได้นะครับผมต้องบอกว่าเหนื่อยนะเหนื่อย
ค่ะ เหนื่อยเหมือนกัน
ค่อนข้างเหนื่อย
เพราะว่าบางคนเนี่ย performance ก็ไม่สวยแล้วนะ
ใช่
ก็ต้องพยายามที่จะต้องพลิกเกมให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาต้องหิ้วกระเป๋ากลับบ้านแน่นอนนะคะเพราะ
ใช่ครับ ใช่ครับสำหรับผู้ตามเนี่ยโหตามถึงลบถึง
ค่ะ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับไม่รู้ว่าจะแก้เกมกลับมาได้หรือเปล่าและนี่เป็นสนามที่
ค่ะ
4 แล้วด้วยครับคุณหมวย
ค่ะ
นะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันครับว่าเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับ คุณตูน คุณหน้าคุณตากันดี loser area นั่นเองนะครับผมยืนมา 2 วันแล้วนะครับ คุณยังจำโซนนู้นได้ไหมครับ
จำได้ครับ
ยังจำได้นะครับ วันนี้จะไปยืนอีกไหมครับ
คิดว่าไม่อยากไปยืนแล้วครับ
ถ้าวันนี้มานะ เอาตายแน่นอนบอกไว้ก่อนเลย
ขออนุญาตดูของตะวันเลยนะ stop loss คืออะไรครับ ขาดทุนนั่นเองครูไก่ฝากความหวังไว้ที่คุณนะ
ครับ
นะครับ
คนนี้ฉายา Phoenix Pattern ค่ะ
อ๋อ Phoenix Pattern คืออะไรครับครูไก่
เผาตัวเองก่อนแล้วถึงจะโบยบินค่ะ
วันนี้จะรอดจาก loser area ไหม
อาจจะยังครับ เพราะว่ามันลบเยอะ
อาจจะ
แต่ก็ไม่แน่นะครับ
อาจจะยังนี่แสดงว่าเตรียมใจไปยืนตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับ
ความไม่แน่นอนนะครับ ผมอาจจะหลุดก็ได้ ผมพวกซาดิสครับต้องโดนอย่างเงี้ยครับ
ต้องโดนเยอะๆ
ต้องโดนก่อน มันถึงจะรู้สึก
ครับต้องถามว่าโค้ชใครเป็นคนสอนเบียร์ปะถ้าผมวางแผนให้ขนาดนี้เราไม่เทรดตามอ่ะจะวางแผนให้ทำไม
คือผมเข้าตามที่โค้ชแนะนำแต่เวลาออกเนี่ยความที่กลัวคือเหมือน
พี่จะกลัวทำไมวะ
ก็
ผมนั่งอยู่ข้างนอกเนี่ย ผมแม่งโคตรใจสั่นเลยบอกถ้าวันนี้ไม่มีใครเข้าทาเพกนะ คือไม่รู้พี่ซันจะไล่กูออกหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
สนามนี้ตะวัน warrant เป็นยังไง ถนัดสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ตะวันเป็นความหวังของหมู่บ้านฟินิกซ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตะวันทำให้ครูผิดหวังมากๆ ครูเสียใจมากๆเลยนะตะวัน โอเคพอแล้วครูไม่เอาแล้ว
ตะวันนะคะเป็นความหวังของครูไก่จากฟินิกซ์นะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะ นอกจากจะเผาตัวเองแล้วก็ไม่กลับมาโบยบินแล้วนะคะ ปรากฏว่ายังคงเผาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นคะครูไก่คะเราอึ้งกันไปทั้งห้องเลยนะคะ
โอเคค่ะ คือเมื่อวานเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นที่ตอนช่วงเช้าตอนช่วงปิดตอนถ่ายเทปที่3อะค่ะ ครูเห็นแล้วว่าตะวันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ mindset พัง
ครับ
พอเขา mindset พังปุ๊บเนี่ยครูบอกว่าตะวันหยุดเทรด แล้วก็เดี๋ยวก็ออกไปล้างหน้า แล้วเดี๋ยวค่อยกลับเข้ามา แล้วก็คือให้หยุดเทรดตอนนั้นเขาติดลบอยู่ประมาณ
ครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเข้ากลับมาอีกทีหนึ่งครูช็อกตรงที่แบบฮะ 26%เลยเหรอ
ครับ
คือเราบอกให้หยุดเทรดแล้วนะ แล้วครูก็เลยโอเค ช็อกแบบคือต้องบอกว่าอึ้งอึ้งมากจริงๆใช่ค่ะ
หมายความว่าครูไก่บอกให้เขาหยุดเทรด แต่พอออกไปล้างหน้ากลับมาแล้ว ขอลบอีกสัก
กลับมาบู๊ต่อ
10%
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็เลยเกิดอาการอย่างนั้นขึ้นคุณหมวย
ก็เลยแบบคือจริงๆครูต้องบอกว่าครูอึ้งมากจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
แล้วตอนนี้ครูไก่ยังมีความหวังไหมคะว่านกฟีนิกซ์นั้นจะสามารถฟื้นคืนชีพได้
คือถ้าถามครูนะคะก็คืออย่างตั้งแต่เมื่อคืนก็คือเราสวดมนต์กันในทีมเพราะว่าเราอยู่บ้านเดียวกันนะคะก็คือไปเก็บตัวกันที่บ้าน
ครับ
แล้วก็เมื่อเช้าก็สวดมนต์กันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วดึงสิ่งตอนนี้สิ่งที่ครูอยากได้จากตะวันนะคะตะวันก็คือครูอยากให้ตะวันมีสติในการลงทุนสำหรับวันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ต้องตามลุ้นกันนะคะเพราะว่ายังเป็นความหวังของครูไก่อยู่นะคะแต่ว่าที่แน่ๆค่ะการแข่งขันในวันนี้ทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้กฎกติกาเดียวกันนะคะมีอะไรบ้างเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
กติกาการแข่งขันรอบ semi-final มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ผู้เข้าแข่งขันต้องงดเครื่องมือและอุปกรณ์ติดต่อสื่อสารทุกชนิดตลอดการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันหากเทรดไม่ถึงวงเงินที่กำหนด จะถูกติดลบไว้ 5%โดยคิดจากเงินต้น 100,000 บาท และนำมาหักลบหลังจากการแข่งขันสนามทีเฟกจบลง ผู้เข้าแข่งขันหากทำผิดกติกาใน 2 สนามจะโดนปรับแพ้ฟาวล์ไปในทันที
ครับและนั่นก็เป็นกติกากลางของเรานะครับซึ่งทุกคนต้องปฏิบัติตามนะครับผมและต้องบอกว่าในวันนี้นะครับทางรายการมีสิทธิพิเศษครับคุณหมวยให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับได้มีสิทธิ์
ค่ะ
คุยกับโค้ชได้1ท่าน นะครับใครอยากคุยกับโค้ช1ท่านได้ยกมือเลย Exclusive เลยนะครับตัวต่อตัวนะครับเพราะว่า สิทธิ์เนี้ยจะเป็นสิทธิ์เดียวสำหรับการแข่งขันนี้ทุกคนมีสิทธิ์คนละ1ครั้งเท่านั้นนะครับหลังจากนี้ไปถ้าใครมีปัญหา
ค่ะ
สามารถยกมือบอกทีมงานและพูดคุยโค้ชได้เป็นการส่วนตัวเลยนะครับ 5 นาทีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นพวกคุณต้องใช้5นาทีตรงนี้
ค่ะ
ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับผมครั้งเดียวเท่านั้นต่อ1การแข่งขันหมายความว่าถ้าคุณใช้โอกาสนี้อย่างสิ้นเปลืองนั่นหมายความว่าคุณหมดโอกาสแล้วนะครับ โค้ชเจนมองว่าไงบ้างครับ
ให้มองอะไรดีคะ
ในวันนี้ จะมีคนใช้สิทธิ์ทั้งหมดเลยหรือเปล่า
มอง คิดว่าคงไม่มีคนใช้สิทธิ์ แต่คนใช้สิทธิ์อาจจะเป็นทีม Day Hunter ก็ได้ เพราะว่าทีมเขารู้สึกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมต้องเป็น Day Trade Hunter ครับ
เพราะว่าสนามนี้เขาไม่น่าจะเชี่ยวเท่าทีมไฟของเราไง
คือมั่นใจ
มั่นใจว่าทีมเราไม่แพ้ Day Trade แน่นอนแล้วคือ Day Trade จะเป็น loser อีกครั้งหนึ่งนะวันนี้
อ่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่า Day Trade Loser แน่พี่ซันวันนี้
คือ
โดยปกติตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วถ้าสังเกตให้ดีก็คือ ทีมไฟเรอร์ชอบซ้ำเติมคนที่กำลังเป็นรองอยู่เสมอ
อ่า
อ่ะแน่นอน
อ่า
นะครับแต่ตรงนี้คือผมเข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นลักษณะเฉพาะของทีมเขา
ครับ ผมว่าเป็นลักษณะของโค้ชมากกว่า
นะครับ
ชอบซ้ำเติมใช่ไหม
ครับ คือคราวนี้คือทางเรา Day Trade Hunter เนี่ยถึงแม้ว่าผมออกตัวเลยว่าผมไม่ถนัดเกม Derivative Warrant นะครับ
ครับ
แต่ผมเองก็มีความตั้งใจจริงที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกทีม
ครับ
เมื่อคืนหลังจากจบเกมไปเนี่ยผม ติวให้กับลูกทีมใน Day Trade Hunter
ครับ
และหวังว่าวันนี้เราน่าจะ พอที่จะสู้กับทีมอื่นได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
มาทางโค้ชปุยบ้างนะคะคิด
เอาละครับ
ครับ
ว่าจำเป็นไหมคะที่วันนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องใช้ กฎกติกาพิเศษเนี้ยค่ะหรือว่าควรจะเก็บเอาไว้ใช้ในเวลาแบบไหนคะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าผมมองว่าวันนี้บางคนอาจจะต้องใช้นะเพราะว่าวันนี้ตลาดมันจะไม่มีเทรนด์ นะครับตลาดจะเหวี่ยง
ครับ ครับ
ตลาดจะเหวี่ยงดังนั้นเนี่ยใครที่พลาดช่วงเช้าหรือว่าเกิดจังหวะที่ไม่มั่นใจแล้ว
ครับผม
เช้านี้ไม่ได้เข้าเนี่ย ช่วงบ่ายอาจจะมีเสียสติกันได้บ้าง
ซึ่งพี่ปุยก็เตือนมาหลายครั้งแล้วนะว่าช่วงเช้าอาจจะเป็นโอกาสเดียวนะที่คุณ
ค่ะ
ครับ
สามารถ take profit ได้นะครับผมแล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับคุณหมวยเอาละครับและวันนี้ครับในโจทย์ Derivative Warrant นะครับเราไปดูกันว่า DW จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ใบสำคัญแสดงสิทธิอนุพันธ์หรือ Derivative Warrant คืออะไร ใบสำคัญแสดงสิทธิอนุพันธ์ คือตราสารที่ผู้ออกให้สิทธิ์กับผู้ถือในการซื้อขายสินทรัพย์อ้างอิงในราคา และเวลาที่กำหนด โดยเปรียบเทียบกับใบสำคัญแสดงสิทธิ์หรือ Warrant ได้ดังนี้ สิทธิ์ในการซื้อหุ้นตามราคาที่กำหนดไว้ในสัญญา เรียกว่า Call DW และสิทธิ์ในการขายหุ้นตามราคาที่กำหนดไว้ในสัญญาเรียกว่า Put DW ซึ่งทำให้ DW ใช้เงินลงทุนน้อยกว่าเมื่อเทียบกับการซื้อขายสินทรัพย์อ้างอิงโดยตรง จึงส่งผลให้อัตราผลตอบแทนที่ได้รับสูงกว่าสินทรัพย์อ้างอิงอย่างมาก แต่ในทางกลับกัน หากเกิดผลขาดทุนก็จะมีอัตราการขาดทุนที่สูงกว่าเช่นกัน
ครับผมและนั่นก็เป็นสินค้า DW นะครับที่เราจะเทรดกันในวันนี้นะครับและในรายการ Super Trader Thailand ในซีซั่น2นี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ครับเป็นผู้สนับสนุนใหญ่ใจดีของเรานะครับผมวันนี้ให้รับเกียรติมาในรายการของเราด้วยนะครับขอต้อนรับคุณนพดลจาก Macquarie ครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ สวัสดีครับคุณนพ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณก้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ Macquarie นะครับ DW28 นั่นเองนะครับผมวันนี้คุณนพมีอะไรอยากจะพูดกับผู้เข้าแข่งขันบ้างครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับที่ได้ผ่านเข้ามาในรอบ
ครับผม
15 คนสุดท้ายนะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าโจทย์วันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของตัว DW นะฮะเราจะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัว DW เองเนี่ยได้รับความนิยมจากนักลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเรื่อง volume นะฮะเพราะเนื่องจากว่าตัว DW เองเนี่ยมันสามารถทำ กำไรได้ในช่วงที่ตลาดเป็นภาวะทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับแล้วก็ ตัว DW เองเนี่ยเป็นสินค้าที่ให้อัตราทดนะฮะอย่างที่ตอนเปิดรายการเขาบอกไว้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยทาง DW28 หรือ Macquarie เราเองเนี่ยก็ทำให้เรื่องการเทรด DW เนี่ยเป็นเรื่องง่ายขึ้นนะฮะเราก็ใช้เว็บไซต์ของเรานะฮะแล้วก็มีข้อมูลต่างๆนะฮะนักลงทุนที่สนใจอาจจะลองเข้าไป เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะฮะที่ mqwarrant.co.th นะครับในนั้นก็จะรวมข้อมูลต่างๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับของ DW เข้าไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราทดนะฮะราคาใช้สิทธิ์นะครับวันซื้อขายวันสุดท้ายอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะว่า DW เนี่ยเป็นสินค้าที่มีวันหมดอายุนะครับฉะนั้น เรารวบรวมข้อมูลต่างๆของDW ทุกตัวไว้ในตลาดนะครับลงบนเว็บไซต์เรารวมถึงตารางราคานะครับทำให้นักลงทุนสามารถที่จะ ซื้อขายDW ได้ง่ายขึ้นแล้วก็รู้ทิศทางนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจหรืออยากจะ รับทราบข้อมูลหรือเรียนรู้เรื่องตัว DW เพิ่มเติมเนี่ยก็ลองเข้ามาดูในบนเว็บไซต์ของเราได้
ครับ
นะครับ
MQ Warrant นั่นเอง DW28 นะครับผม
ครับ
และคุณนพครับผมต้องถามนิดนึงก่อน เทคนิคในการเล่น DW มีทริปให้เราสำหรับนักลงทุน 15 คนของเราไหมฮะ
จริงจริงๆอย่างพวก
สักเล็กน้อยสั้นๆครับผม
ครับผมถ้าเกิดสมมติว่าในแง่ของ DW เองเนี่ยเราก็อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยดู พวกเว็บไซต์ในการประกอบนะครับแล้วก็ดูอัตราทดนะฮะ แล้วก็ประกอบกันมาคือเราหนึ่งก็คือเหมือนกับการเล่นหุ้นนะฮะเราก็ต้องมีทิศทางนะครับมีวิวประกอบนะฮะในการ ที่จะลงทุนสินค้าใดสินค้าหนึ่งถ้าเรามองว่าหุ้นขึ้นเราก็ลองดูพิจารณาจากคอนะฮะแต่ถ้าเกิดเรามองว่าหุ้นปรับตัวลดลงเราก็สามารถที่จะเลือกซื้อพุทได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรามีตารางราคาให้นักลงทุนนะครับนักลงทุนก็สามารถที่หรือผู้เข้าแข่งขันเนี่ยสามารถที่จะดูจากตารางราคาแล้วก็เปรียบเทียบในการเคลื่อนไหวของตัว DW กับตัวหุ้นแม่นั่นเองนะครับ
อ๋อ นี่นี่เองนะครับ นี่คือข้อดีของ DW นะครับ สามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง แล้ววันนี้ครับ ทางรายการขอขอบคุณ Macquarie นะครับ ผู้สนับสนุนใหญ่ใจดีของเรา ขอบคุณมากครับคุณนพ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับผมคุณหมวย และนี่ก็คือ DW28 ครับผมคุณหมวย
ค่ะได้ความรู้จาก DW28 กันไปแล้วนะคะ ต้องมาถามทางด้านของโค้ชซันกันหน่อยนะคะ มีข้อแนะนำเคล็ดลับในการเทรด DW ยังไงบ้างคะ
จริงๆ ต้องบอกว่า Derivative Warrant เนี่ย ถ้าพูดในแง่หนึ่งคือเป็นเกมที่ ค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่าเป็น product ที่มี time decay สูง เป็น product ที่มี leverage สูง แต่ในฐานะผู้แข่งขัน 15 คนเนี่ยผมบอกเลยว่า DW เป็น product เดียวที่จะทำให้คุณสามารถพลิกฟื้นจากนรกขึ้นมาได้นะครับ เพราะคุณสามารถทำกำไรได้ถึง 20 30 40%ภายในวันเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนวันนี้ concentrate นะครับ อย่างตะวันของ ทางฟินิกก็ดี หรือว่าตะวันของทางทีม Day Trade ก็ดี ลบ 26%ลบ 20%วันนี้ไม่ใช่ปัญหา ถ้าวันนี้ถูกทางแล้ว run สุดเทรนด์ผมเชื่อว่าพวกคุณกลับมาได้แน่นอนครับ ขอใจช่วย
ค่ะยังมีโอกาสอยู่นะคะ สามารถกลับมาได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เราจะกลับมาติดตามกันอีกครั้งนะคะ ในช่วงปิดตลาดภาคเที่ยง แต่ว่าช่วงนี้ทิ้งท้ายกันด้วย Tip and Trick ค่ะ
หากจะพิจารณาการลงทุนในกลุ่มของ Derivative Warrants หลักสำคัญในการลงทุนนั้นก็คือต้องเลือกตัวลงทุนที่อิงกับหุ้นตัวแม่ และจะต้องมีความผันผวนสูงเป็นหลัก ซึ่งจะเหมาะกับการ Day Trade แต่ไม่เหมาะกับการถือโฮไว้นานๆนะครับ Super Trader Thailand ซีซั่น2 รอบ Semi-Final Super Trader Thailand ซีซั่น2 Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ ผ่านบททดสอบจากตลาดหุ้นจริง เข้มข้นตลอด 6 เดือนเต็ม กับนักลงทุนที่ฝ่าฟันเพื่อพิชิตรางวัลหน่วยลงทุนมูลค่าถึง 1 ล้านบาท ใครจะเป็นผู้พิชิตรางวัลในครั้งนี้ มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับการ live trade ครั้งแรกในประเทศไทยกับ 15 นักลงทุน ใครจะอยู่หรือใครจะไป ติดตามชมรอบ semi-final 7-18 มีนาคม และรอบ final 22 มีนาคม ถ่ายทอดสดเต็มรูปแบบทางช่อง Nation TV 22 บทสรุปแห่งการลงทุน ใครคือสุดยอดนักลงทุนตัวจริง ห้ามพลาด